สวัสดีครับผม นะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ลืมแนะนำตัวครับผมแอดมิน2 Fan Page Michael Jackson FC นะฮะส่วนนี้ก็แขกรับเชิญเขายังอยู่กับเรานะฮะคุณเจมส์นะครับผม
สวัสดีครับ ผมก็เจมเป็นแขกไมเคิลแจ็คสันนะครับ
แขกรับเชิญครับผม
แขกรับเชิญไมเคิลแจ็คสันนะครับ
ครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับวันนี้มาบอกจุดประสงค์นะฮะจุดประสงค์ ของแฟนเพจนี้นะฮะ ก็ คือ จุดประสงค์คือ รำลึกถึง ราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็คสันนะครับผม แล้วก็ ส่วนเรื่อง ความเป็นมาของแฟนเพจนี้ก็คือ ตอนนั้นผม ได้เดินอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีเพื่อนบอกว่าเดินเหมือนไมเคิลแจ็คสันนะฮะก็ เขาบอกว่า มันเข้ากับ intro ของ เพลง Smooth Criminal ก็คือ เพลงตั้งแต่ปี 1988 นะครับผม ก็เลยหาเพลงมาฟัง หาทุกเพลงแทบทุกเพลงของไมเคิลแจ็คสันมาฟังนะฮะ ก็เลยที่จริงคุณสร้างแฟนเพจนี้ไม่ใช่ผมหรอกครับเป็นเพื่อนผมก็คือ
กาฟิล
ครับผมมันก็เรียกพีโมนะฮะ คือขอโทษด้วยฮะครั้งแรกครั้งที่แล้วบอกชื่อ Facebook เขาผิดไปนะครับผม แล้วก็อะไรฮะ แค่นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ส่วน เรื่องกิจกรรมนี่ก็ไม่มีค่อยมีเวลาเลยฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไปเวียนเทียน
ไปเดินเข้าพรรษาครับเวียนเทียนครับอยู่ตรงนี้ครับลงเจครับ
ครับ อย่าบอกเขาสิฮะ บอกก็ได้ครับผม โรงเรียน
เฉลิมชัยศึกษา
ไม่บอก บอกทำไมล่ะครับ
อาวัดครับเขาจะได้มาหาเรา
<laughs> ไม่ต้องมาก็ได้ฮะ ไงต่อฮะ
ก็จะมีหรือว่าจะเอาเพลงให้เขาฟังครับ
เพลงอะไรครับ
คุณจะเอาเพลงอะไรครับเพลงที่มันมันนะครับ
เพลง ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะคือมัน ว่างๆครับวันนี้เลิกโรงเรียนเร็วเร็วครึ่งวันฮะเพราะ รถของ
รถประจำของเรานะครับ
รถรับส่ง ประจำสายฮะก็
ต้องไปแต่งเทียน
แต่งเที ยนคือบนรถนะครับผม ก็เลยเลิกเร็ว
เขาเลยมารับตั้งแต่
มาส่งครับมาส่งครับ
ครับมาส่งแต่ตอนนี้เที่ยงนะครับ
ครับ ส่วนจะว่าไปนี่ ที่ผมปัจจัยที่มาอัดก็คือไม่ค่อยมีคนมากดไลค์แฟนเพจเลยนะฮะก็เลยมาโปรโมทนะฮะ แล้ว แต่ที่เลิก คือมันมีหลายทางนะฮะก็คือโฆษณาใน Facebook นะฮะแล้วก็ทางเนี้ยฮะอัพลง YouTube แต่ว่า
ถ้าอยากไปดูอย่างนะครับก็คืออะไรนะ Michael Jackson FC ใช่ไหมครับ
ก็คลิปแรกเลยไงครับคลิปนี้คลิปที่3นะคลิปที่2 คลิปที่
ราตรีสวัสดิ์ by Donut and James ครับ
ครับผม ครับแต่ เพลงนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับไมเคิลแจ็คสันครับก็คือ มันว่างๆถ้าไม่มีอะไรทำนะฮะก็ ครับ สาเหตุที่เลิกทางนี้ที่โปรโมท แฟนเพจก็คือพี่แท็กเกิลนะฮะพี่แท็กเกิลเขารีวิวเกม Minecraft Portal เวอร์ชัน2อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สอนถ่ายคลิปในคอมแต่ผมไม่มีโปรแกรมฮะผมใช้คอมพิวเตอร์นะฮะส่วนพี่แท็กใช้โน้ตบุ๊กนะครับผม ตอนนี้ผมก็เล่น Minecraft นะแรงบันดาลใจก็มาจากพี่แท็กเกิลนะฮะหวังว่ารู้จักกันนะฮะแล้วก็ พี่ออยโรเบเกอร์ทีวีแล้วก็ คุณพี่เอ็กครอสนี่ไม่รู้ชื่อเขา แล้วก็พี่เอก นี่ จำ channel ไม่ได้ฮะก็ นะครับผม แล้วก็ลุงพีนะฮะลุงพีนี่ก็ไม่ค่อยรีวิวเกมสักเท่าไหร่นะครับผม นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เฮ้ยเราดูคลิปเก่าไม่ได้นะเว้ย ทำมึงแน่มึง ดูยูทูบต่อ
บ๊ายบาย